คือหลักการที่เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร นะครับซึ่งขณะนี้เราก็ทราบนะฮะว่าได้มีพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงคะแนนเสียงมาเป็นลำดับ 1 2 แล้วก็มีการรวมกับพรรคอื่นอีก 6 พรรครวมกันเป็น 8 พรรคมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็ยังยืนยันในหลักการที่ว่า เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยน่าจะเป็นเสียงตัดสิน สำหรับผมโดยส่วนตัวก็คือจะโหวตตามมติ ของสภาผู้แทนราษฎร
คือจะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของนโยบายอย่างเรื่องมาตรา112อะไรอย่างเงี้ยมาเป็นเงื่อนไขถูกไหมคะ
คือผมคิดว่านโยบายมันอยู่ที่การหาเสียงนะมันจบตรงนั้นไปแล้วนะครับส่วนการจะแก้ไขได้หรือไม่ยังไงเนี่ยโอ้เป็นเรื่องยาวนะครับอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนการโหวตในขณะนี้ก็คือโหวตตามเสียงของสภาผู้แทนราษฎรเป็นหลักไม่ได้เกี่ยวกับว่าชอบหรือไม่ชอบใครจากพรรคใดฮะ
ท่านพอบอกได้ไหมคะว่าตอนนี้เสียงสวที่จะโหวตตามเสียงข้างมากเนี่ยมีสักเท่าไหร่
ผมว่าสื่อมวลชนน่าจะทราบได้ดีกว่าผมนะฮะ ผมไม่มีโอกาสได้ทราบเลยว่าใครจะโหวตยังไงนะครับเรื่องนี้ก็
วันนี้มีสวบางท่านออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันครับว่าถ้า ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็พร้อมจะหนุนพรรคเพื่อไทยหากถอนตัวจากก้าวไกลอันนี้โดยส่วนตัวท่านมองยังไงบ้างครับ
คือไม่ใช่เวลานี้นะฮะผมว่าเวลานี้เนี่ยก็คือเราก็ต้องยอมรับก่อนว่าขณะนี้8พรรคการเมือง มีการรวมตัวมี MOU แล้วก็ทำงานร่วมกันอยู่นะครับภายใต้ การเสนอชื่อพรรคที่มีคะแนนสูงสุดเนี่ยเป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเมื่อเสียงข้างมากกำหนดออกมาเป็นเช่นไรเนี่ยเราก็โหวตตามนั้นในความเห็นผมนะครับ แต่เมื่อการโหวตดำเนินไปแล้วจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเป็นประการใดนั้นยากที่จะรู้ล่วงหน้าครับ นะครับผมไม่ตั้งเงื่อนไขขณะนี้หรอกครับขณะนี้เราก็โหวตตามเสียงสภาผู้แทนราษฎร ไปก่อนครับ
การนำมวลชนมากดดันตรงนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เป็นการโหวตของสวไหมครับ
ผม ไม่คิดว่ามีผลนะครับผมคิดว่าสวก็คงมีเกณฑ์อยู่ในใจนะครับหลักคิดหลักการที่ท่านมีอยู่ในใจนะฮะเพียงแต่ว่าผมใช้หลักการนี้ แล้วก็ไม่ต่างจากปี 62 นะครับปี 62 เราก็เลือกผู้ที่รวบรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ใช่ไหมครับปีนี้ก็ไม่มีเหตุผลที่จะใช้หลักการอื่นไงฮะ
มองว่าเสียงของสวที่จะหนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นไปได้ไหมคะที่จะถึง64เสียง
เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ ได้ทั้งคู่นะฮะเพราะว่าสวก็มีความเป็นปัจเจกไม่ได้มีหลักยึดโยงในลักษณะของพรรคการเมืองไม่ได้มีมติพรรคไม่ได้มี หลักเกณฑ์หลักการอะไรที่เป็นกติการ่วมคือสวก็ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญส่วนใครจะโหวตอะไรยังไงก็คงเป็นการตัดสินใจด้วยความเชื่อด้วยความ คิดของแต่ละท่านครับ
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีสวบางท่านที่ออกมาบอกว่าคนที่โหวตให้เนี่ยอาจจะมีไม่ถึง5คน
ก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านจะคิดได้ <laughs> นะฮะก็ท่านก็คิดแบบนั้นได้นะครับแต่ว่าความจริงจะเป็นยังไงก็ต้องดูกันวันที่13นะครับ
แต่ข้อเท็จจริงเท่าที่ท่านทราบมามีเกิน5คนไหมคะ ที่คิดเห็นเหมือนคุณมณเฑียรนะคะ
คือผมคิดว่าคิดในหลักการว่า เคารพในเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรเพราะอันนั้นมันเป็นในยามปกติใช่ไหมครับในยามปกติเนี่ยสวเราก็ไม่ได้โหวตนายกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเหตุการณ์ปกติมาเป็นตัวตั้งเนี่ยหมายความว่าสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากเห็นเป็นอย่างไร มติในการเลือกนายกก็เป็นอย่างนั้น คราวนี้กรณีปี62มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ทุกท่านก็คงเข้าใจนะครับแล้วก็มีบทเฉพาะกาลให้สวทำหน้าที่นั้นเผอิญสวทำหน้าที่นั้นเนี่ยในปี62มันก็เป็นการอธิบายแล้วว่า เป็นการทำหน้าที่ confirm ตามเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ปี66ซึ่งก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราทำหน้าที่ตามบทเฉพาะกาลที่ว่านี้มันก็ควรจะอยู่ในรูปแบบหลักการเดียวกันแค่นั้นเองครับ
ที่มาของสวก่อนหน้านี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดค่ะว่ามันมีความเชื่อมโยงมันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกประวิตรทีนี้ความเป็นอิสระในการโหวตมันจะมีมากน้อยขนาดไหนคะ
ก็ ผมว่าทุกท่านก็ได้ อ่านมาตรา 114 มาเหมือนกันนะครับ ท่านใดจะได้รับการเสนอชื่อได้รับการสรรหาได้รับการแต่งตั้งจากใครยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย นะไม่อยู่ในอานัตของผู้ใด นะครับ
การนัดโหวตนายกให้ได้ภายใน3ครั้งนะครับครั้งแรกถ้าสมมติว่าคุณพิธาไม่ผ่านเนี่ยครั้งต่อไปท่านควรว่าควรเปลี่ยนคนหรือว่าควรจะยังไงต่อในแง่ของการโหวตนายก
เป็นสิทธิของผู้ที่รวบรวมเสียงในสภาผู้แทนราษฎร ว่าจะเสนอชื่อใคร นะครับไม่ใช่สิทธิไม่ใช่หน้าที่ของสวที่จะไปดำเนินการเสนอชื่อ เราไม่มีอำนาจเสนอชื่ออะไรเลยนะครับแค่มี หน้าที่ที่จะต้องโหวต นะฮะแล้วโดยส่วนตัวผมก็เชื่อว่าโหวตตามเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นหนทางที่ถูกต้องแล้ว
ทางขั้ว รัฐบาลเดิมได้มีการมาพูดคุยหารืออะไรไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่มีท่านใดโทรมาชวนผมให้ โหวตไปในทางใดมาเสนออะไรยังไงไม่มีครับ ผมอาจจะเป็นเสียงเล็กๆไม่มีก็ท่านก็เห็นอยู่แล้วผมโหวตแพ้มาหลายเรื่องแล้วเนี่ยฮะใช่ไหมครับแก้รัฐธรรมนูญผมก็โหวตแพ้มาตลอดเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีเสียงก็ไม่ได้มีสลักไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรเท่าไหร่ ในแง่ของจำนวนนะครับ
ในเมื่อท่านบอกว่าสวแต่ละคนเนี่ยก็มีเอกสิทธิ์ในการตัดสินใจที่อาจจะแตกต่างกันทำไมถึงคิดว่าการโหวตให้ได้64เสียงนะมันมีโอกาสที่จะเป็นไป ไม่ได้ค่ะ
ก็เราไม่รู้ว่าใครคิดยังไง ใช่ไหมครับท่านก็อาจจะใช้วิธีคิดแบบเดียวกับผม นะฮะเพราะว่า ส่วนใหญ่เมื่อไปสัมภาษณ์ว่าทำไมตอนปี62เราเลือกท่านพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมครับ คำตอบก็คือก็ จริงๆสภาผู้แทนราษฎรเขารวบรวมเสียงได้เกินกึ่งอยู่แล้ว นะฮะถึงไม่มีสวท่านก็ได้เป็นใช่ไหมครับ นะก็หลักการเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีพี่ๆหลายท่านคิดแบบเดียวกับผมก็ได้ นะครับแต่ส่วนท่านจะใช้เหตุผลอื่นที่นอกเหนือไปจากนี้อันนี้ก็สุดแล้วแต่ท่านผมไม่สามารถที่จะอ่านความคิดท่านได้ครับ
แต่อย่างบางท่านที่บอกว่าเอาเรื่องของมาตรา112เป็นเงื่อนไขว่า
ครับ
ก็พร้อมจะโหวตให้แต่ว่าต้องถอยเรื่องมาตรา112ส่วนตัวคุณมณเฑียรคิดว่าตัวของนโยบายตัวของมาตรา112มันควรเอามาเป็นเงื่อนไขในการโหวตไหมคะ
ผมไม่คิด นะฮะเอาง่ายๆนะฮะ ท่านคิดว่ากฎหมายมาตรา112กับกฎหมายภาษีอันไหนแก้ยากกว่า ในกฎหมายภาษีนะครับอันนี้ต้องยกเครดิตให้ท่านพลเอกประยุทธ์เลยนะฮะรัฐบาลท่านเสนอกฎหมายภาษีเพื่อเก็บภาษี การรับมรดกหรือภาษีทรัพย์สินที่ดินสิ่งปลูกสร้างใช่ไหมครับกฎหมายยกร่างมาจากรัฐบาลปบดีมากเลย นะฮะแต่ปรากฏว่าพอมาถึงสภามันเป็นยังไงล่ะฮะตอนนี้คือผ่านไปแล้วเนี่ยฮะเราก็ไม่สามารถที่จะแก้อันนั้นขนาดกฎหมายภาษีนะครับ ผมว่า112นี่ยากกว่าหลายหลายร้อยเท่า ผมไม่เชื่อ
แสดงว่ามองว่าสุดท้ายเรื่องนี้มันควรไปอยู่ในการพิจารณาของสภา
ของสภา นะฮะแล้วถึงเสนอเข้ามาเอาง่ายๆแค่8พรรคก็ไม่ผ่านแล้ว ใช่ไหมฮะไม่อยู่ใน MOU ด้วยไม่กลัวอะไร นะไม่มีอะไรนะครับแต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นฮะผมจะกลัวหรือผมไม่กลัวเนี่ยไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือว่าเราเลือกบนพื้นฐานของเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร เท่านั้นเอง นะครับ คือไม่ต้องใช้ความเห็นอื่นในความเห็นผมนะครับแต่ละท่านท่านก็คงใช้เหตุผลต่างกัน นะครับ
แต่ถ้าอยากจะบอกอะไรกับบางท่านที่อาจจะใช้เหตุผลในเรื่องของนโยบายต่างๆเอามาเป็นเงื่อนไขตรงนี้บ้างไหมคะ
โอ้ไม่กล้า นะผมเป็นผู้น้อยอายุเกือบน้อยที่สุดในสภา นะฮะก็ ผมได้แต่บอกว่าผมก็จะ